ตอนนี้ SAITAME สามารถสมัครสมาชิกแบบรายเดือนได้แล้วนะ เริ่มต้นเพียง แปดสิบ บาทสำหรับผู้สนับสนุนขั้นเริ่มต้น สามร้อย บาทสำหรับผู้สนับสนุนระดับกลาง และ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทสำหรับผู้สนับสนุนทุนหนา เพื่อรับสัญลักษณ์ผู้ติดตามสุดเท่และสติกเกอร์สุดพิเศษ และนอกจากนี้ก็ยังจะเป็นการช่วยสนับสนุนเราเพื่อเป็นท่อน้ำเลี้ยงในการทำคลิปดีๆต่อไปอีกด้วย หรือจะสนับสนุนเราผ่านทาง Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปที่ท่านถูกใจก็ได้นะ และสำหรับใครที่อยากติดต่อเป็นสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อพูดคุยกับเราผ่านแชท Facebook Fanpage SAITAME ได้เลยครับ ยินดีให้บริการเสมอ และสำหรับใครที่ชื่นชอบในการเล่นเกมของผม ก็สามารถคลิกที่ playlist หน้าช่อง YouTube และเลือกโปรเจกต์ที่คุณสนใจอยากดูได้เลย มีโปรเจกต์ใหม่ๆอัปเดตตลอดแน่นอนที่ช่อง SAITAME เอาละครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งกับ One Piece World Seeker นะครับ มาเรามาลุยกันต่อหลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ยเราจบกันไปที่ภารกิจทำครบหมดทุกอันแล้วใช่ไหม โอเค เราจะไปที่ พลาซ่า อ่า เอมเบอรี่พลาซ่า มาจัดไปครับ ก่อนจบ part คือนามิโทรเรียกเรานะครับ มา ฮะนั่นเขานี่นะ
うん。
เออ คือว่าเราแค่อยากจะขอบคุณคุณนะครับ
ありがとう。
ใช่แล้วละขอบคุณที่ช่วยพวกเราไว้นะ
ありがとな。
พ่อของพวกเราบอกว่าจากนี้ไปพวกเราเล่นด้วยกันที่นี่ได้เลย จริงเหรอ เยี่ยมไปเลยนะ
やるじゃない。
มีคนบอกว่าอยากจะคุยกับนายเหมือนกันนะ ทำไมนายไม่ฟังสิ่งที่พวกเขาอยากพูดหน่อยล่ะ โอเค น่าจะเป็นพวกที่เราไปช่วยไว้ part ก่อนๆ จัดไปครับ เริ่มที่ป้านี่ก่อนเลย ใครวะเนี่ย
あらまあ。
ฉันสงสัยจริงๆเลยว่ามันนานแค่ไหนแล้วนะที่ผู้คนไม่ได้มารวมกันที่พลาซ่าแบบนี้เนี่ย
嬉しいわい。
นี่มันเหมือนกับวันเก่าๆมันคืนกลับมาเลยนะ มันทำให้ฉันยิ้มได้จริงๆเลย อ่า ดีใจที่คนกลับมารวมตัวกัน ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณเธอเลยนะ ที่ทำให้เราได้อยู่ด้วยกันแบบนี้เนี่ย ฉันมีความสุขมากๆเลยล่ะตอนเนี้ย อ่า ผู้ชายว่าไง ผู้คนเริ่มไว้วางใจแบบความสัมพันธ์ของเราแล้วล่ะ
感謝します。
แล้วทั้งหมดนี่ก็ต้องขอบคุณนายเลยนะ ฉันไม่รู้จะพูดยังไงดีเลย แล้วก็ไม่รู้จะจะต้องแบบขอบคุณขนาดไหนอะไรเงี้ย
ねえ。
ฉันยังไม่เห็นด้วยกับฝ่ายต่อต้านในหลายๆเรื่องนะ แต่ก็ดีที่ได้เห็นลูกชายของฉันมีความสุขนะอ่า ไอ้ป้านี่เป็นแม่ของผู้ชายนะครับ อันนี้ลุงนี่พ่อผู้หญิง พวกเขาทั้งคู่มีความสุขนะ มีเรื่องมากมายที่ฉันต้องพูดเลยล่ะจริงไหม โอเค ต่อไปก็ลุงนี่พ่อเด็ก โอ้ เด็กๆดูสนุกกันมากจริงๆเลยนะ มันเหมือนกับทำให้ฉันเห็นตัวเองในตอนเด็กเลยล่ะ โอเค อีกคนหนึ่ง พวกเขาน่าจะกำลังสนุกกันดีแน่ๆเลยใช่ไหม อ่า พวกเขาไม่สนเลยว่าใครจะเป็นฝ่ายสนับสนุนหรือว่าฝ่ายต่อต้านอะไรเงี้ย พ่อบอกว่าเราเล่นด้วยกันที่นี่ได้ มาเล่นสิ มาเล่นด้วยกันสิคุณหมวกฟาง อ่า อีกคนนึงล่ะ สวัสดีครับคุณหมวกฟาง เออคุณจะมาเล่นกับพวกเรางั้นเหรอ ไม่มีเวลาเว้ย <laughs> เอาเวลาไหนมาเล่น
どうも。
โอ้ ฉันเคยคิดที่จะหางานทำเองนะ แต่เจ้าหลานชายของฉันบอกให้ฉันอยู่บ้านกับน้องสาวของเขาเนี่ยสิ เพื่อที่เธอจะได้ไม่ต้องอยู่คนเดียว ฉันเดาว่าคงต้องรออีกสักหน่อยนะ ให้เธอโตก่อนเลยประมาณนี้ พี่ชายของฉันไปทำงานแล้ว อย่างนั้นเหรอ โอ้ย ฉันรอแทบจะรอไม่ไหวแล้วให้ให้เขากลับมาน่ะ อะไรประมาณนี้ โอเค ไงลูฟี่คุง มีข่าวดีไหม เกี่ยวกับเธอกับจีนน่ะ เออ เธอเป็นคนที่พยายามแบกโลกทั้งใบไว้ด้วยตัวเองนะ แต่มันมีความหมายสำหรับพวกเรามาก เออ เธอช่วยพวกเราได้เยอะเลย ช่วงนี้เขาคุยกับลุงมากขึ้นนะ พอเขาคิดได้ว่าทั้งพวกสนับสนุนและฝ่ายต่อต้านต่างก็มีอุดมการณ์เดียวกัน โอเค อีกคนหนึ่ง มีครอบครัวหลายแบบอยู่ที่นี่เลย เออ แต่นี่ก็คือการย้ำเตือนว่าทุกคนนะมีความสำคัญนะ โอเค ไปปิดฉากที่จีนกันแล้วกันเนาะ วันสุดท้าย นานแล้วนะที่คนไม่ได้มาที่พลาซ่าแบบนี้ ก็เหมือนจะกลับสู่สภาพเดิมอีกครั้งเลย เหมือนกับจะกลับสู่สภาพเดิม จริงเหรอ
ええ。
ใช่ ตอนที่แม่ของฉันยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ผู้คนมาอยู่ที่นี่เพื่อพูดคุยกันน่ะ มารวมตัวกัน หลังจากที่เธอจากไปคนก็ค่อยๆเลิกมาที่นี่กัน แต่วันนี้มันกลับเต็มไปด้วยผู้คนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อมาพบเธอนะ เพราะเธอจริงๆเลยลูฟี่ เธอกับแม่ของฉันต่างก็มีพรสวรรค์ในการดึงดูดผู้คนนะ ฉันเองก็อยากเป็นแบบนั้นบ้างเหมือนกันน่ะ อืม เฮ้ หมวกฟางลูฟี่ ใครวะ
おい。
เฮ้ย ว่าไง เกิดอะไรขึ้นกันเหรอ พลเรือเอกกำลังตามหาตัวนายอยู่น่ะ มีคนบอกว่าเขากำลังจะมาที่พลาซ่านี่ เอ่อ จากถนนทางทิศใต้ของเอเมอรัลด์ทาวน์ อีกแล้วเหรอ ไหนเขาบอกว่าจะปล่อยฉันไปก่อนไงล่ะ เฮ้ย ฉันจะปล่อยให้ทุกคนอยู่ในอันตรายไม่ได้ ฉันต้องไปสู้กับเขาที่อื่น เอ้ย เธอจะไปสู้กับเขากันเหรอ พลเรือเอกเนี่ยนะ เธอไม่คิดว่าเราควรหนีหรอกเหรอ ทำไมฉันต้องหนี เพียงเพราะว่ามันเป็นพลเรือเอกล่ะ ฉันจะลุยกับมันเอง นายจะไปลุยด้วยตัวเองเนี่ยนะ มันอันตรายเกินไป เราควรเรียกทุกคนมารวมตัวกันสิ
任せろ。
ถ้าทำแบบนั้นน่ะ คนในพลาซ่าก็จะเสี่ยงไปด้วยสิ เดี๋ยวฉันกลับมานะ โอเค ลูฟี่ไม่อยากให้คนที่อยู่ที่นี่เสี่ยงอันตรายไปด้วยนะครับ โอเค เราต้องเดินย้อนกลับไปทางนู้น ห้าร้อยเมตรวิ่งไปแล้วกัน ไม่ไกล โอเค แหวกกลางตรงนี้ไปเลย ระยะทางไม่ไกลมากนะครับ จัดไปพลเรือเอก ตอนนี้เราเจอกับคิซารุไปแล้วเนาะ แค่คนเดียวนะครับ ดูว่ารอบนี้จะเจอกับใคร ปุ๊บไป หนึ่งร้อยกว่าเมตร ไม่สู้ละไอ้พวกลูกกระจอกข้างทางนะเสียเวลา <laughs> บินข้ามแม่งไปเลย โอเคใกล้ถึงละ หาขี้ไปก่อนเลย อ้าว อันนี้ชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้เว้ย ที่ตาบอดเนี่ย เดี๋ยวดูชื่อแป๊บ <laughs> จำชื่อไม่ได้ อ๋อฟูจิโทระเอาละคุณหมวกฟางไม่ใช่เหรอเนี่ยเฮ้ยนั่นลุงนักพนันนี่นะลุงมาตามล่าฉันงั้นเหรอ นี่คงเป็นโชคชะตานะที่ทำให้เราได้พบกันน่ะ เอาละตอนนี้จะเอายังไงกันล่ะฮะ ทำไมเราไม่มาตัดสินกันต่อจากที่เดดโรซ่ากันล่ะ
わかった。
ถ้าคิดจะสู้แล้วก็มาเลยฉันจะไม่หนีไปไหนหรอกนะเพียงเพราะลุงเป็นพลเรือเอกน่ะ
覚悟しろよ。
ฉันจะสู้กับลุงและจะชนะด้วย เย็ดเคมา ฟูจิโทระว่ะ จำชื่อไม่ได้ <laughs> ผมไม่ได้ เสพการ์ตูนนานมากมาจัดไปครับเฮ้ยเกียร์สี่มาแล้วเย็ดเค เอาละครับ เวลาให้เราจะได้ระเบิดพลังเกียร์สี่เดี๋ยว ฟูจิโทระหายไปไหนแล้ววะ อยู่นี่เหรอเฮ้ยไม่โดน ระวังพลังแรงโน้มถ่วง ต้องออกจากวงไว้ นี่ตาบอดก็ไม่สนนะครับ ไม่มีการเผามือใดๆทั้งนั้น ต่อยอืมโอเค โอ้ยโดนดูดออกไปโอ้โหโดนอุกกาบาตตกลงมาใส่หัวมาเกียร์สี่ มาครับจัดไปหมัดปืนกลอืมสเน็กแมนเย็ดเค หมัดปืนยางยืด คิงคอบบ้าหรือเปล่าชื่อท่าหมัดจำไม่ได้ อืมหมัดเอาตายเลยเหรออะไรวะเนี่ย ฉันขอโทษทีนะดูเหมือนฉันจะไม่มีสมาธินะ
なんだ？
อะไรกันนะลุง ฉันรู้สึกว่าการต่อสู้บนเกาะนี้มันทำให้เราตกอยู่ในอันตรายมากนะ ลุงหมายความว่าไงนะ คุณคิดว่าการพบกันของเราที่นี่เป็นเพียงเรื่องบังเอิญอย่างนั้นเหรอ เออไม่ใช่แบบนั้นหรอกเหรอ ผมสัมผัสได้ว่ามีคนเฝ้าดูผมตั้งแต่ก้าวเท้าขึ้นมาบนเกาะแห่งนี้ แล้วไม่ใช่จากภายนอกด้วยแต่มันจากที่ไหนสักแห่งในเกาะนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนมีการพบกันของเราเนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนนะ เพราะงั้นจนกว่าจะรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังผมจะให้คุณทำตัวตามสบายไปก่อนก็แล้วกันนะ งั้นเราจะสงบศึกกันก่อนก็ได้ฉันเองก็ไม่ได้เกลียดอะไรลุงหรอกนะ ซื่อตรงเหมือนเดิมเลยนะครับผมเห็นคุณเป็นโจรสลัดแต่ก็ไม่ได้มีท่าทางรังเกียจพลเรือเอกอะไรเลยนี่ มีบางอย่างที่ไม่ดีอยู่รอบๆเกาะนี้เราต้องระวังกันด้วยนะครับคุณหมวกฟาง โอเค ลูฟี่ จีนมาว่ะโอ้ดูเหมือนคุณจะมีธุระแล้วนะงั้นผมขอตัวก่อนก็แล้วกัน ไปละ สู้กันแค่นี้เอง ลูฟี่เธอโอเคไหมบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า จีนเธอตามมาหาฉันเหรอ แน่นอนสิแล้วพลเรือเอกล่ะ อ่ะเขาบอกว่าวันนี้พอแค่นี้นะแล้วก็ไปเลย แบบนี้นี่เองข้ายังชั่วหน่อยนะ เธอนี่จริงๆเลยนะลูฟี่ เธอไม่จำเป็นต้องช่วยพวกเราเรื่องนี้ก็ได้นะ แม่ของฉันเองก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่มีอะไรที่เธอทำไม่ได้ แต่กลับกันฉันเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย ฉันเองก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละนะถ้าไม่มีลูกเรือน่ะ เหตุผลเดียวที่ฉันมาได้ไกลขนาดนี้ก็เพราะลูกเรือนี่แหละ แน่นอนว่าฉันก็คงแบบทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน ฉันคงไม่รอดแน่ถ้าไม่มีพวกเขาอะ แต่ที่นี่เองฉันก็มีเธอช่วยนะ ไม่งั้นฉันคงทำไม่ได้ขนาดนี้หรอก อ่า พวกเราเป็นโจรสลัดนะ
ありがとう。
ขอบคุณนะลูฟี่ แต่หลังจากที่เดินทางไปรอบเกาะกับเธอเนี่ยฉันก็เห็นว่ามันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นเยอะเลยนะ รอบๆเกาะนี้นะ เท่าที่ฉันสืบมาจนถึงตอนนี้บอกได้เลยว่ามันน่าจะแบบอยู่ทางช่วงทางทิศใต้อะไรเงี้ย ฉันต้องทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับต้นตอของปัญหานี้แล้วล่ะ
腹減っ
โอ้ย ฉันหิวจังเลย <laughs> นั่นสินะ เอาละ ทำไมเราไม่ไปพักผ่อนกันก่อนล่ะ ฉันว่าฉันจะไปบอกทุกคนนะว่าเธอไม่เป็นไรน่ะ เสร็จแล้วก็ไปเจอกันที่ซัฟไฟร์ทาวน์ก็แล้วกัน โอเค ตามนั้น
わかった。
เข้าใจละ ตามนั้นครับ โอเค chapter ที่แปดเรียบร้อย เกาะดั้งเดิม โอเค ไปที่ซัฟไฟร์ทาวน์ใช่ไหมว่ามี mission เสริมด้วยว่ะ เดี๋ยวให้ผมไปนอกรอบทำแล้วกันนะ mission เสริมปรากฏขึ้นมา โอเค ตรงนี้เคลียร์ ไปที่ลานกว้างครับ อ้าว นั่นมัน ซาโบนี่ว่า กองทัพปฏิวัติ กองทัพปฏิวัติมาที่นี่แล้ว
おい。
โอ้ นายมาคนเดียวกันเหรอ นายคือกองทัพปฏิวัติใช่ไหม แล้วสมาชิกที่เหลือล่ะ
いや。
เออ ที่นี่มีแค่ฉันมานั่นแหละ คนเดียวอ่ะไม่ได้พอจะเรียกว่าเป็นกองทัพได้หรอกนะ
ちょっと。
เดี๋ยวนะ กองทัพปฏิวัติกันเหรอ นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ
ああ。
อ่ะ เราขอความช่วยเหลือไปจากเขาน่ะ พวกเขาก็มาที่นี่แล้วก็เพื่อจะมายึดเกาะของพวกเราคืนมาไงล่ะ งั้นหมายความว่าคุณจะสู้กับทัพเรือกันเหรอ เจน เธออยากให้เกาะนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
何言ってんの？
มันต้องมีวิธีอื่นที่จะเอาเกาะคืนมาได้โดยที่ไม่ต้องทำให้คนอื่นเจ็บตัวสิ
なあ。
โอ้ โทษทีนะที่ทำให้อารมณ์เสียน่ะ แต่จริงๆแล้ว
サボ
เฮ้ย ซาโบ ซาโบนี่หว่า
サボじゃねえか。
ซาโบ
サボ。
มาแล้ว เฮ้ย ชุบหลบได้ <laughs> ไม่ให้กอด ลูฟี่ นายมาทำอะไรที่นี่น่ะ
なんでお前がここに？
เฮ้ๆ ได้เจอกันอีกแล้วครับ อะไรนะ เธอรู้จักคนของกองทัพปฏิวัติด้วยงั้นเหรอ
ああ。
อ่า นี่คือซาโบ พี่ชายของฉันเองแหละ ฉันขอร้องละลูฟี่ บอกเขาว่าอย่าทำสงครามที่เกาะเราเลยนะ เธอเป็นผู้นำของพวกเขาไม่ใช่เหรอทำไมเธอไม่คุยเองล่ะ นั่นสินะก็ถูกของเธอลูฟี่
お願い。
ได้โปรดลาซาโบให้เวลาฉันอีกหน่อยเถอะนะ ฉันรู้ว่าทำไมทุกคนกำลังขัดแย้งกันแต่ถ้าทุกคนคุยกันด้วยเดียก็เธอจะได้ออกไปเกาะนี้แบบสบายใจไง เพราะงั้นได้โปรดละฉันขอร้องแล้วนะ
なんだ？
คนบนเกาะนี้แหละที่เป็นคนเรียกฉันมาเองนะ ฉันไปเพราะเธอขอไม่ได้หรอก แต่ว่า ไม่ต้องห่วงฉันไม่ได้กำลังจะเริ่มสงครามหรอกนะ
やれやれ。
ฉันมาเพื่อจะตรวจสอบบางอย่างนะ ในฐานะแบบคนสอดแนมเออ มีข่าวลือแย่ๆมากมายเกิดขึ้นนะ ข่าวลือกันเหรอ
ああ。
ใช่แล้วละ ดูเผินๆเมืองนี้อาจจะถูกทัพเรือคุมไว้อยู่นะแต่เบื้องหลังเนี่ยอาวุธจากตลาดมืดกลับถูกลักลอบมาขายที่นี่ ถูกลักลอบมาขายที่นี่ เฮ้ยไม่จริงหรอกนะ
いや。
คนใต้ดินทุกคนรู้เรื่องนี้กันทั้งนั้นแหละ ฉันได้ข่าวมาว่าเจียวมาดับเบิลซิกเองก็บรรลุข้อตกลงสำคัญที่นี่แล้วด้วยนะ อืมถ้านายหมายถึงพี่น้องของซันจิแล้วก็ฉันก็เจอพวกเขาบนเกาะนี้นะ แบบนี้นี่เอง
そうか。
ฉันคิดว่านี่อาจจะเป็นกับดักแต่เท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นไปได้มากขึ้นแล้วนะ ก่อนอื่นฉันต้องคิดก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบนเกาะแห่งนี้กันแน่ แล้วจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าฉันจะเจออะไรฉันจะต้องเข้าไปยุ่งนะ มันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นสงครามเสมอไปหรอก ต้องบอกว่าฝ่ายต่อต้านทัพเรือบางคนเองก็ต้องการใช้กองกำลังขับไล่ทัพเรือออกไปเหมือนกัน กองกำลังของเราอะไรเงี้ย ยังไงซะมันก็มีโอกาสจะเกิดสงครามขึ้นได้เหมือนกันนะ เป็นไปได้ทั้งสองสองแง่แต่ว่า ไปหาพี่ของเธอสิจีนไปบอกเขาว่าทุกคนบนเกาะอยากให้อยากกลับมาเป็นเพื่อนกันเราจะได้แบบให้เขาช่วยด้วยอีกแรงนึงนะ
でも。
อ่า ฉันก็ต้องการแบบนั้นนะแต่พี่เนี่ยสิเขาไม่ยอมคุยกับฉันเลยอ่ะ ฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมแต่ว่า
そうだな。
ฉันไม่รู้จักพี่ชายของเธอหรอกนะแต่ทุกคนต่างก็มีจุดยืนของตัวเองทั้งนั้นแหละ จุดที่ไม่อยากให้ใครมาขัดขวางเจตจำนงของตัวเองไงล่ะ ยังมีอีกทางนะใช้สายสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันไว้สิ เชื่อมโยงเราไว้สิ สายสัมพันธ์งั้นเหรอ
ああ。
อ่าใช่แล้วเธอมีสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับเขาที่สุดเพราะเธอคือครอบครัวของเขาไงล่ะ สายสัมพันธ์ของครอบครัวงั้นเหรอ
ルフィ。
ลูฟี่ ฉันจะลองไปหาพี่ดูอีกครั้งนะ ครั้งนี้ฉันจะต้องรู้ให้ได้ว่าเขาคิดอะไรอยู่และเขาพยายามที่จะทำอะไรกันแน่ เข้าใจละโชคดีแล้วกันนะจีน อืม เอาละไปละ
ルフィ。
ลูฟี่ฉันต้องไปแล้วละ จินอยู่ในจุดที่ยากลำบากนะ เธอจะขุดหลุมฝังตัวเองนะ เธอพยายามที่จะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวคนเดียวนะ แต่ฉันคิดว่าเธอไม่เป็นไรหรอกถ้ายังมีนายอยู่ด้วยนะ แน่นอนอยู่แล้ว ฉันดีใจนะที่ได้ยินแบบนั้นนะลูฟี่ แล้วเจอกันก็แล้วกันล่ะ โอเค แยกย้ายครับ เอาละ เออเธอจะได้เจอกับเจ้าหุ่นนั่นไหมนะ จีนน่ะ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปตรงในเมืองนะครับ แต่ว่าผมว่า part นี้ก็ค่อนข้างยาวแล้ว เอาไว้เจอ part หน้า part หน้าแล้วกันเนาะ <laughs> ไม่งั้นมันจะยาวไป เหมือนเนื้อเรื่องที่จะไปต่อในเมืองก็จะยาวพอสมควรนะ quest เสริมก็ไม่มีละ โอเค ฉันเดาว่าฉันต้องกลับไปที่ฐานของพวกทัพเรือนะ โอเค งั้นตัด part ตรงนี้เลยละกัน แล้วเจอกันใหม่ part หน้าผมสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย